ค่ะ ใน Layout ที่ สอง นะคะ เราจะมาทำรายงานยอดขายของกลุ่มลูกค้าเปรียบเทียบกันในแต่ละวันนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้นะคะ ก็จะเขียนเป็นกลุ่มลูกค้า A กลุ่มลูกค้า B กลุ่มลูกค้า C กลุ่มลูกค้า D ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ให้ไปที่ Business Intelligence ค่ะ เลือกระบบขายค่ะ วิเคราะห์การขาย ให้เราเปลี่ยนวันที่ค่ะ เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าแปด ค่ะ ตรงนี้เป็น สามเอ็ดศูนย์หนึ่งสองห้าห้าแปด ค่ะ คลิกโอเคค่ะ ตอนนี้ระบบโปรแกรมกำลังดึงข้อมูลออกมานะคะ ด้านล่างจะมีไอคอนขึ้นมาเป็นรูปกลมๆส้มๆนะคะ ให้คลิกขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนข้อมูลกันตรงนี้นะคะ ให้เอาวันที่ออกค่ะ ชื่อย่อสินค้า ข้อมูลหักส่วนลดก็เอาออกนะคะ แต่จะมาเอาออกตรงนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องไปเพิ่มยอดขายในแต่ละวันนะคะ ไปที่คอลัมน์ด้านขวาค่ะ คลิกเลือกแล้วหาค่ะ หาตรงที่มันเขียนว่าวัน วันที่เอกสารค่ะ นี่นะคะ ให้เรามาตรงที่ add to ค่ะ เราต้องการคอลัมน์ area ค่ะ ค่ะ ไปดับเบิลคลิกได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ ในแต่ละวันนะคะ แต่อันนี้เราต้องการเพิ่มกลุ่มลูกค้าค่ะ ไปหาไปที่ด้านขวาค่ะ หาชื่อกลุ่มลูกค้าค่ะ ค่ะ เจอแล้วค่ะ แต่กลุ่มลูกค้าเราจะเปลี่ยน add to เป็น row area นะคะ ดับเบิลคลิกที่ชื่อกลุ่มลูกค้าค่ะ ชื่อกลุ่มลูกค้าจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนชื่อสินค้าค่ะ เราไม่ต้องการนะคะ ให้เอาออกค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นออกมาดังนี้นะคะ ให้ไปที่เมนูค่ะ เลือกกิจค่ะ แล้วก็ไป Export Document เลือก Excel Document จะเป็น บี ไอ เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้เปลี่ยนเป็น บี ไอ เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ กด Save ค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ Export หรือไม่กด Yes ค่ะ ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใน Layout ที่สองค่ะ ที่เราต้องการชื่อกลุ่มลูกค้าอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ค่ะ สำหรับ Layout ที่สองก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ